สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูนัทในวิชาดนตรีค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆจำตัวโน้ตโดเรมีได้หรือยังคะ จำได้แล้วใช่ไหมคะ ไหนใครจำได้ยกมือขึ้น โอเค เยี่ยมมากเลย ทีนี้ใครจำได้บ้างว่าตัวโดใช้นิ้วอะไรกดคะ มือขวานะคะ ตัวโดเราจะใช้นิ้วอะไรกดลงไปคะ นิ้วแรกเลยคือ นิ้วโป้ง เราจะกดตัวโด ต่อไปตัวเรเราจะใช้นิ้วอะไรคะเด็กๆ นิ้วชี้นั่นเอง ต่อไปตัวมี นิ้วอะไรคะเด็กๆ อันนี้นิ้วอะไรคะ นิ้วกลางเราฝึกเล่นโดเรมีแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ครูนัทจะฝึกให้เด็กๆทำยากขึ้นเลย เราจะให้เล่นเป็นมีเร โด เราจะใช้นิ้วกลางก่อนมีเร โด คุ้นๆไหมคะ เด็กๆคุ้นๆไหมคะเพลงนี้ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงขนมปังกรอบนั่นเอง เด็กๆร้องเพลงขนมปังกรอบได้ไหมคะ ร้องได้ใช่ไหมคะ ขนมปังกรอบ ขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอร่อย เดี๋ยวเด็กๆไปลองดูโน้ตกับฝึกอ่านโน้ตแล้วไปฝึกเล่นกับคุณครูนัทเลยค่ะ
มีเรโด มีเรโด โด โด เร เร มีเรโด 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 โด โด เร เร มีเรโด
ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาเล่นเพลงขนมปังกรอบกันนะคะ โดยมีตัวโน้ตทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวมี ตัวเร และตัวโด ตัวมีเราจะใช้นิ้วกลาง ตัวเรเราจะใช้นิ้ว ชี้ และตัว โดเราจะใช้นิ้วโป้งนะคะ วิธีการเล่นนะคะ วางลงไปเลย โดยเริ่มจากเสียง มี เร โด มี เร โด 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 เร เร มี เร และ โด เป็นยังไงคะเด็กๆเล่นได้หรือเปล่าคะ ถ้าเล่นได้แล้วอัดวิดีโอมาให้คุณครูนัตดูด้วยนะคะ คุณครูนัตจะรอดูเด็กๆเล่นคีย์บอร์ดค่ะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ